สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเซตเตอร์เดินด่วนศรีสะเกษ นี่ก็พามารีวิวครับ ส่งงานครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ รถไถมาปรับเกียร์ตรงนี้นะครับ ปรับไอ้ นี่ครับมาดันเนี้ย ดินที่เราถมเนี่ยก็ ถือว่าจบงานครับ ก็เตรียมย้ายครับ ลงหน้างานอ่า อำเภอสำโรงทาบครับ เอฟ ซี ท่านไหนเจอก็ทักทายกันได้ครับ นะครับ นี่ก็จะใช้รถไถ ดันครับเพื่อ อ่า เก็บงาน เพราะว่าปุ้งกีของเราเป็นปุ้งกี slope ครับ เวลาปรับเกียร์ตรงนี้มัน มันค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ รายละเอียดมัน เวลาเก็บรายละเอียดมันเก็บได้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับ มันไม่เหมือนปุ้งกีฟัน ถ้าปุ้งกีฟันเวลาเกียร์เราเกียร์ได้ละเอียดดี
เราปล่อยกล้วยเรามาเราสิทดลองบ่
เราสิทดลองเอาควายลง
ทำบวกกล้วยเลย
<laughs> ขุดขุดบวกให้ควายหน่วยละสามสี่หมื่นเนาะ
เออ
เข้าท่า
ก็คิดว่ายังคือบ่แล่นมาคือมื้อ
อ่ะ เดี๋ยวพามาดูส่วนของตัวบ่อของเราครับ คนมีตังค์ทำไงก็ไม่น่าเกลียดครับเนี่ยครับ ถ้าภาษาบ้านผมครับ ภาษาบ้านๆก็เอิ้นขุดบวกให้ควายนอนครับ นี่แหละครับ ของแท้เลย เป็นบ่อสองชั้นครับ สองชั้นแล้วทางนี้จะทำเป็น slope slope นี่น่าจะประมาณ หนึ่งต่อสี่นะครับ ประมาณหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้า นะครับ ความลาดเอียง บ่อก็เป็นบ่อสองชั้นลึกสามเมตรครับ ดินก็ ขึ้นตรงนี้แล้วก็ที่เหลือก็ขึ้นนู่นหมดแล้วครับ ขึ้นข้างเดียว จุดที่มันยากก็คือดินขึ้นข้างเดียวหมดเลยครับ นี่ครับ ติชมกันได้ครับนี่ จ้างรถมาขุดบวกให้คุยนอน เข่าท่าเลย สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ เลยนะครับ ตรงนี้อนาคตก็จะเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟครับ หรืออาจจะเป็นรีสอร์ท ก็ อาจจะได้ขุดเพิ่มครับปีต่อไปอาจจะได้ขุดเพิ่มแล้วก็ดินขึ้นข้างหมดเลย ปีนี้ งบมีแค่นี้ครับทำแค่นี้ก่อน ทำตามงบไปเรื่อยๆปีหน้าก็ค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มค่อยเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดครับ นี่ครับ ชั้นแรกลึกอยู่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ชั้นที่สองก็ลงอีกเมตรห้าสิบ ยังสวยอย่างจ้าบเลยครับ slope ตัวนี้ค่อนข้างจะทำยากครับเพราะวุ้งกีมันหน้าแคบ เก็บเวลาเก็บดึงขึ้นแล้วก้อนอ่า พวก ดินนี่มันเป็นก้อนนะครับ มันจะไหลลง แล้วมันเก็บคืนยากแล้ว slope เอียงเยอะๆแบบนี้มัน ดึงทีเดียวไม่ได้ครับต้องขยับรถหลายที ดึงหลายรอบ เก็บดินค่อนข้างจะยากครับ แต่ถึงจะยากแค่ไหนแล้วก็ จัดให้ได้ครับ ไม่เคยขัดครับจัดให้ได้ตลอด เดี๋ยวมาดูฝั่งที่ถมครับ ฝั่งที่ถมก็นะเนื้อที่อยู่ประมาณสักสองงานได้ครับ สองงานสองงานกว่าๆ นี่ครับ เหลือรถไถมาปรับ ก็จบงาน รับตังค์ บ่อทุกวันนี้จะไม่ <laughs> มีรูปแบบตายตัวนะครับแล้วแต่นึกขึ้นได้ครับแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคน นะครับ ตัวนี้บ่ออยู่พิกัดนะครับพิกัดของบ่ออยู่ที่บ้านจอมครับตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ โอ้มาดูฝั่งนี้อย่างสวยเลย ตรงนี้ก็ slope ขึ้นไปเหมือนกันครับ ตรงชั้นที่สอง เป็น slope ขึ้น เพื่อให้คนเดินหรือ เพื่อเด็กๆลงมาเล่นครับ เจ้าของห่วงเพราะว่ามันใกล้พื้นที่ชุมชนครับ ก็เลยไม่อยากทำเป็นบ่อที่มันชันมาก ที่แรกเขาจะให้ผมทำ slope ฝั่งนู้นเหมือนฝั่งเอาเอา slope ฝั่งนี้เหมือนฝั่งนู้นครับ แต่ผมว่ามัน มันเหมือนกระทะ <laughs> ก็เลยเสนอครับ เป็นขุดบ่อเป็นสองชั้นเลย ทำฝั่งเดียว ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนครับ สไตล์ใครสไตล์มัน นู่นครับควาย เอาควายลงมาเทสดู <laughs> จะเลิกเราก็พร้อมแล้ว เตรียมย้าย สำหรับท่านใดที่สนใจครับก็สามารถมาเยี่ยมชมบ่อได้นะ เยี่ยมชมงานของเราได้ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สองสามศูนย์ นะ แต่ดินนี้หน้าดินสวยมากครับเนี่ย หน้าดินดำ สวยลึกด้วย ลึกประมาณห้าสิบเซนได้ครับ หน้าดิน ตรงนี้จะเป็นพื้นที่แบบพื้นที่ลุ่มเก่าครับ อ่า น้ำ อยู่บนบ้าน อยู่บนหมู่บ้านมันจะไหลลงมาตรงนี้หมด ก็จะมีแร่ธาตุต่างๆเยอะ เป็นจุดรวมน้ำนะครับตรงนี้ แต่เจ้าของแปลงก็เริ่ม ปีที่แล้วทำคันล้อมครับ ลอกปั่นคันล้อมรอบหมดเลย ปีต่อไปก็จะขุดขยายบ่อปีครับ บ่อก็จะไปตามรูปที่ อ่า เป็นแบบยังไง ไปตามพื้นที่นาเลยครับ จะเป็นบ่อโมเดลไปเลย น้ำนี่ที่เห็นมันขุ่นๆเนาะ มันแต่ก่อนมันมีบ่อเล็กๆตรงนั้นครับ ก็ ระบายน้ำลงมา มันก็เลยทำให้ขุ่นครับ น้ำที่จริงน้ำมันใสนะครับเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ เป็นผมสมัยก่อนนี้ เอาถังตักน้ำราดเลยก็ ทำเป็นสไลเดอร์เลยนะ แต่ก่อนผมเล่นแบบนี้ สนุกมากนะ แต่ก่อนไม่ไม่ไม่มี slope อย่างนี้ด้วย ชันๆนะ slope อยู่ประมาณเนี้ย สไลด์ลงมา แต่ข้างล่างจะมีน้ำเยอะๆ จะไม่เจ็บขา โอ้ วิวสวยมากครับตรงนี้ ตรงนู้นก็เป็น ถนนหลักครับ ถนนทางลาดยาง ถือว่าที่นี้ทำเลดีมากครับ ติดพื้นที่ชุมชนด้วย ถือว่าวิวโอเคเลยครับ ตรงนี้ผมก็มาจอดรถเป็นประจำนะครับ วันไหนที่อ่ารถเข้ามาดึกๆครับ ไม่อยากเอารถเข้าบ้านก็มาจอดไว้ตรงนี้ เป็นที่ของญาติๆกันครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจติดต่องานครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ